เอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรม กีฬาที่เราได้จัดการแข่งขันเมื่อช่วงบ่ายสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง
สร้างความสัมพันธ์
ทีมงานพี่น้องชาวกกตอีสานทุกๆคนนะคะนอกเหนือจากการจัดกีฬาแข่งขันในครั้งนี้แล้วนะคะท่านเลขาของเราค่ะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ วันวานที่ภาคภูมิไพบูลย์นะคะได้รับของที่ระลึกในโอกาสเกษียณอายุราชการค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ตรวจด้วยค่ะ ยังสวยยังสดใสเหมือนเดิมเลย
จากที่ดูสิดูหน้าตานะครับแต่ละท่านก็เหมือนยังไม่เกษียณเลยนะครับ
ใช่แล้วเราจะเกษียณก่อนแล้วค่ะหน้าตาเราไปก่อนแล้วนะคะ
หน้าตาสดใสทุกท่านเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านณรงค์พรทิพลนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วนะคะได้รับมอบของที่ระลึกจากท่านเลขาธิการของเราค่ะ
เรียนเชิญท่าน และเรียนเชิญท่านต่อไปครับท่านจุฑามาศจันโทครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนครครับ
เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะตื้นตันใจแทนพี่ๆทุกท่านจริงๆค่ะ ท่านต่อไปนะคะเรียนเชิญ ค่ะท่านสุดใจสุขอรุณนะคะท่านเป็นรองผู้ว่าการสำนักวิทยาการพรรคการเมืองค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านรองอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้เกษียณอายุทุกท่านนะคะ
และ ต่อไป
ค่ะท่านต่อไปค่ะท่านณรงค์ทีเกาะนะคะรองผู้ว่าการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ท่านต่อไปครับท่านณรงค์รัตนคงแสนนะครับท่านพนักงานสืบสวนและไต่สวนครับจากสำนักงานกกตจังหวัดหนองบัวลำพู เอฟ ซี เยอะนะครับท่านนี้
เอฟซี เยอะมากๆนะคะพี่ณรงค์ค่ะและ ท่านสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ในการเป็นเกษียณผู้เกษียณอายุราชการของเราขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ดาบตำรวจปัญญาสิทธิจินดาค่ะ พนักงานสืบสวนและไต่สวนชำนาญการอุบลราชธานี
ธานี
อย่างนะคะในการภาคเพียรบากบั่นทำงานนะคะในในเรื่องของกระบวนการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยเรียบร้อยนะคะและก็เป็นการสร้างชื่อเสียงเป็นแนวทางให้น้องๆทุกคนนะคะน้องๆทุกคนที่ยังไม่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะให้นะคะนำแปดท่านนี้เป็นแบบอย่างในการทำงานค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะเรียนเชิญท่าน ผู้เกษียณอายุราชการพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็เรียนเชิญท่าน
ท่านเลขาท่านประธานเรายังอยู่บนเวทีนะครับ
เลขายังอยู่บนเวทีกกตของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือท่านด้วยค่ะ
ครับและอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับคือ หน่วยงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมเรียนเชิญ
คุณอัชราสิริจันทร์ค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมค่ะหน่วยงานนี้นะคะคอยประชาสัมพันธ์ภารกิจของกกตโดยเฉพาะกกตนครพนมไม่เคยขาดเลยต้อง
ไม่เคยขาดทั้งทำสื่อให้ช่วย
ทั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม
ตรงไปตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมานะคะ
อ่า นะครับ
ขอเชิญผู้แทนจาก
ทีมนักกีฬาเปตองชายจากสี
เปตองชาย สีอะไรเอ่ยสีอะไรคะวันนี้เปตองชายสีอะไรเอ่ย
ชายชาย สี
สีอะไรเอ่ย
เหลืองครับ
สีเหลืองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสีเหลืองเรียนเชิญผู้แทนสีเหลืองนะคะขึ้นมารับถ้วยรางวัลจากท่านเลขาค่ะนักกีฬาสีเหลืองค่ะ
เชิญครับเรียนเชิญผู้แทนนักกีฬาขึ้นมารับรางวัลนะครับ
เรียนเชิญท่านผอ.สมยานะคะจังหวัดอุดรธานีค่ะมารับถ้วยรางวัล เปตองชายชนะเลิศ
มองมาแล้วครับฟังแล้ว และทีมเปตองหญิงครับเปตองหญิง
เปตองหญิงสีอะไรเอ่ยสีอะไรคะสีอะไรคะเปตอง
สีอะไรชนะเอ่ย สีเหลืองครับบอกให้ทีมเปตองหญิงสีฟ้ามารับรางวัลหน่อยครับ
โอ้ ยสีเหลืองบอกสีฟ้าผลิตโดยผอ.จักรินชาลีพุทธพงศ์
และขนมปี๊บด้วยนะครับขนมปี๊บด้วย
การแข่งขันเพื่อขนมปี๊บของเราจริงๆแล้วเนี่ยถ้วยเราไม่อยากได้แล้ว
ขาดเสียไม่ได้ ไปตรวจนะ
เออไปตรวจก็ได้เอาไว้ปีหน้า ปีหน้าเราไปลุ้นกัน
กับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยรางวัลได้แก่สีสีอะไรคะ
ได้แก่ น้ำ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 
ใช่เหรอ
เหลืองคร
สีเหลือังค่ะ
บ
ขอเชิญผู้แทนสีเหลืองนะคะมารับรางวัลด้วยค่ะ
ระวังไฟช็อตนะครับ ไฟแดงโปร
ขอเสียงปรบมือให้ผู้แทนที่รับรางวัลแชร์บอลด้วยนะคะสีเหลืองค่ะ
และกีฬาอีกประเภทนึงครับซึ่งเล่นอยู่ในสนามใหญ่กีฬา
มหาสนุก
มหาสนุก
มหาสนุกเนี่ยสีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่สี
สี สี
สีอะไรคะ
สี
สีอะไร
สีอะไรครับ
สีอะไรคะ
สี เหลืองครับและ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 
สี
และสีฟ้า
เสมอค่ะ
เสมอครับ
รับรางวัลทั้งสองสีเรียนเชิญผู้แทนทั้งสองสีนะเรียนเชิญค่ะผอ.โอ๊ตรับรางวัลอีกค่ะเป็นผู้แทนสีเหลืองนะคะ
เรียนเชิญผู้แทนทั้งสองสีขึ้นมาร่วม
ค่ะถ้วยรางวัลเป็นถ้วยรางวัลคู่นะคะรับพร้อมกันค่ะ ไปถ่ายเอกสารแบ่งกันใช่ไหมอาจารย์
ไปถ่ายเอกสารสีแบ่งกันครับ
ใช่ค่ะเพื่อที่คู่
ถ้าไม่สามารถถ่ายได้ผมจะเอาไปถ่ายให้โดย เอ ไอ
ค่ะและ
และรางวัลที่ท่านรอคอย
โอ้โหรางวัลนี้เราได้รับเกียรติจริงๆนานที่สุด
ใช้เวลาในการแข่งขันนานที่สุด เหนื่อยที่สุดเอาไว้ได้กี่เดือนเอาไปนั่นกี่เดือนอ่า
รางวัลนี้ต้องเอาไว้ เอ่อเดี๋ยวเราไว้หน้าห้องรองผู้ว่าห้าเดือนแล้วก็เอาไปไว้หน้าห้องรองเลขาอีกห้าเดือนนะคะเรียนเชิญค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ โอเคครับมีขนมด้วยครับท่านครับ และ
และ
รางวัลที่ท่าน
รางวัลที่ทุกท่านรอคอย
เป็นรางวัลแห่งที่มีการตะโกนเหลืองสีเหลืองมั่นใจตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห สีฟ้าอยู่ไหนขอเสียงสีฟ้าหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ
สีอะไรเอ่ย
สี
สี สีผู้ที่ได้รับรางวัลกองเชียร์ได้แก่สี
เหลืองครับ
ค่ะ
อันอันนี้เหลืองครับออกมารับเลยครับไม่ต้องบอกสีฟ้านะครับ
อันนี้เหลืองจริงๆ
ที่ได้รางวัลเต้นมาเลยครับ
เออมีหน้าหล่ะเลยได้รับรางวัลนะคะกองเชียร์สุดสวยสีเหลืองของเรา เออ
จริงๆเขาควรเขาควรมีเขาควรอ่าน้องเนี่ย เขาควรจะได้รางวัลส่วนตัวด้วย อยู่ในกองเชียร์ทีมแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเขาต้องได้ด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับรางวัลที่เลขาที่ห้องชั้นเจ็ดก็แล้วกัน
เออท่านเลขาคะพิธีกรนี่จะไม่ได้เลยเหรอคะรางวัลสักหน่อยไม่ได้เหรอคะ
และมีรางวัลพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับเป็นแบงค์สีเทาๆ
เอ้ยเราก็อยากได้เถอะพูด
อยากได้ก็ไปเอามาถ่ายเอกสารเอาแล้วกันนะครับ
อาจารย์ อาจารย์เราก็อยากได้พูดทั้งวันสงสัยจะได้ถ่ายเอกสารเอาแล้วแหละจะมีใครใจดีให้เราไหมนะ ขนมที่อร่อยที่สุด
คือ
คือ
ขนมอะไรครับนี่ มาม่า
โอ้มา
โอ้เอ
หนูคะรางวัลยังไม่หมดค่ะลูกมารับรางวัลก่อน ค่ะ การจัดกีฬาในครั้งนี้เป็นส่วนตัวเลยนะคะมูลค่าหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น ห้าพันบาท
ขอเสียงปรบมือท่านเลขาด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะซึ่งเป็นผู้กระเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านพันตำรวจโทรพีพงศ์จิระพัฒนารักษ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยค่ะ
พันตำรวจโท รพีพงษ์ จิรพัฒนาลักษณ์ ครับ
เออขอทราบมูลค่าได้ไหมคะ
เจ็ดพัน
เจ็ดแสนบา
เสียงไมค์
นะคะมาเป็นขวัญกำลังใจให้เราในวันนี้นะคะทางผู้จัดงานนะคะโดยเจ้าภาพโดยเฉพาะท่านผู้กำพลทรายนะคะจึงได้มอบของที่ระลึกให้กับทางท่านเลขาของเราค่ะ
มอบของที่ระลึกนะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพเป็นประวัติแก่วงตระกูลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเรียนเชิญทีมงานนครพนมทุกท่านนะคะมาบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ เจ้าภาพของเรา
แบ่งมาฝั่งนี้นะครับ
ทำงานได้ดีเยี่ยมมากเรามาลุ้นกันว่าตอนนี้สร้างความลำบากใจให้เจ้าภาพปีหน้านะคะปีหน้าต้องดีกว่านี้ใช่ไหมคะปีหน้าต้องเด่นกว่านี้อ่ะเรียนเชิญขยับขวาขยับขยับขวาอีกนิดนึงเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ และนี่ค่ะเรียนเชิญค่ะ ทุกทุกท่านยิ้มรอเลยนี่คือโฉมหน้าผู้จัดงานผู้เตรียมงานนะคะเราใช้ระยะเวลาในการจัดงานเป็นเวลาหลายเดือนนะคะกว่าจะได้ภาพประวัติศาสตร์นี้นะคะ เป็นปีใช้คำว่าเป็นปีตั้งแต่ที่เราได้รับมอบธงจากอุบล
โอเคครับ
โอเคหรือยังคะ
เรียบร้อยทุกช่องขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ท่านพูดทั้งสองเสียง ผมก็เกรงๆแต่พยายามจะนะครับจะ พูดใน สั้นๆให้มันครบ สำหรับ สำหรับผู้เกษียณนะครับ จริงๆก็
ทุกท่านชื่นชมในท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านแสวงบุญมี ท่านน่ารักมาก ปรบมือให้ท่านนำเขาไปอีกครั้งครับ กตข้าราชการกกตนครพนมคุณนายมาด้วยคุณนายท่านในอำเภอปาป่า มาบนเวทีด้วยบนเวทีบนเวทีมา ให้เต็มบนเวทีก่อน อ่ะ